เราไม่ทำอะไรมากเดี๋ยวเด็ก
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับสมายนะคะ ในเกม Slender Project Slender Online นะคะ ทางโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ก็วันนี้อยู่กับ 2 คนนะคะ ก็มี Swag Channel นะคะ แล้วก็ TOMTAM Channel นะคะ ก็จะมาเล่นกันนะคะ โอเค ไปรับชมกันเลยดีกว่าตอนนี้เราได้เป็นคนนะคะ เราต้องหนีผีนั่นเอง โอเค ไปอะไรกันดีไปเลยดีกว่านะ แต่ตอนนี้กลัวว่ะ
มืดจุงเบย มืดจัง
เออ มันมืดเกินไปอ่ะ
ไม่หลอกพี่หลอก
สแวกแกอยู่ไหนเว้ย อีว่าเอ้ยแม่งน่ากลัวกว่าเป็นห้องอีก
จะได้ซอมบี้
เอ้ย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 ทำไมมันชนน่ะ ใครไม่รู้เข้ามา
เอาพี่แคทอยู่ปะเนี่ย
พี่แคทอยู่ไง
อ๋อ
มองอยู่
ลิง channel ด้วยเดี๋ยวการโปรโมท channel ตัวเอง
พี่ดูแป๊บ
เฮ้ย
พี่ไม่แน่ใจเลย
มันมืดไปปะ
โอเค
มันไม่เห็นเลยไฟฉายไม่มี
อุ๊ยทำไมตรงนี้มันชนน่ะ อะไรคือแผ่น อะไร มันให้เราหาอะไรเนี่ย
กระดาษกระดาษ
แม่สมาอยู่แคมป์7นะหายเจอแคมป์7อ่ะ
แคม7อันไหนคือแคม7วะ <laughs> อันไหนคือแคม7โอ้ย
ห้องมัน
มันมืดหมดเลย
ผู้ชมครับผู้ชม ผู้ชมอยู่ชมอยู่
เหรอ อยู่ไหนวะ
มาอยู่แคมป์3ไม่หายเจอสมาแคมป์3อะสมาแคมป์3
เอ้า พี่แต้มต้องบอกผีเหรอ พี่แต้มไม่ได้ช่วยเราเหรอ
เฮ้ยเจอเฮ้ยเหมือนเจอคนเลยข้างบนน่ะ
ต้องอยู่เนี่ย
ตายแน่พี่สมัยป่ะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเห็นเหมือนเห็นน่ะไอ้ตามแป๊บ
ไม่เห็นอย่าไปโม้
ไม่ได้โม้จริงเมื่อกี้เพิ่งกดดูคนไปอ่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ใช่อ่ะ
มันให้หาอะไรวะจุดประสงค์เกมเนี้ยเนี่ย
เฮ้ย วันนี้วิ่งได้แล้ววันนี้
อย่าอย่าอย่าพี่ไม่ขันหลังหรอก
วิ่งได้ทั่วเลยวิ่งได้ทั่วเลย
What the fuck เกม
ไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเลยเนี่ยมืดจัด
นั่นไงหูยโคตรไกล
อย่า
โคตรจะสัมภาษณ์
โอ้ยอีบ้าเอ้ย
ไม่ได้พูดโม้ด้วยผมพูดความจริง
สเวกอย่าหลอกพี่ พี่ขอโทษที่ไม่เคยทำอะไรมาไว้กับแก
เอ้ทำตามหลังดีกว่าตามหลังดีกว่า
อยู่ตรงไหนกันเนี่ยแคมป์ที่ไหนเนี่ย ไม่เจอว่า
ผีอยู่ไหนอ่ะ พี่แหลม ผีอยู่แคมป์ไหนอ่ะ
ไม่สามารถเห็นผีได้
จะควรได้กล้องแล้วไม่สนไม่แคร์อะไร
<laughs>
นั่น ทำไมวันดี
อย่าหวัดดี
เฮ้ยจะทิ้งผมดิผมเพิ่งวิ่งช้าเองอ่ะโอ้โหเหงาเลย
สแวกสแวกสแวกลดเสียงเกมหน่อย
Slenderman อยู่ในป่า
เสียงเกมแกเข้ามา
อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่เสียงเกมเป็นไงเหมือนเสียงช็อตเหรอ
เออ ใช่ มันเข้ามา
ไม่ใช่อันคนอื่นอันนี้ผมเป็น Slenderman เฉยๆมันช็อตไม่ได้
พี่แต้มปิดเลย พี่แต้มปิดเสียงเกมเลย เสียงเกม
คือสมายมาทางกี้
ไม่เห็นใครเลย
เสียงเกมพี่แต้มค่ะ
โอ้เมื่อกี้อยากใกล้อะแต่กดไม่ทัน
พี่ไม่เห็นใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เห็นใครเลย
พี่แต้มเราอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผมเห็น
อีผีมันอยู่ไหนวะ
ก็บอกอยู่ข้างบนนี่ไงใช้กล้องนี่ไงผู้ชมอยู่เนี่ย
เอาเหรอ เป็นผู้ชม
พี่วอชมกล้อง
สแวักอย่าเห็นว่าจะได้กินพี่ง่ายพี่ไม่ตายง่ายหรอก
โอ้ยทำไมไม่เล่นแบบห้องให้
จะมาอยู่เข็มเก้า
<laughs> อะไรคือแคมป์เก้า
ไอ้เข็มเก้าจะไปเห็นยังไงเนี่ย
เออ แคมป์เก้า
อุ้ยจะไปเห็นยังไงเข็มเก้า
พี่อยู่ติดกำแพงเนี่ยอ่ะพี่รอเลย มา
อ๋อติดกำแพงเหรอเข็มสองเข็มไม่นั่นอ่ะ
อ่ะไม่อยู่ละ
เดินเดินเดินทั่ว
พี่เดินติดกำแพงเลยเนี่ย
อย่าไปเชื่อไม่มี อย่าไปเชื่อไม่มี เห็นแล้วไม่มี
พี่เดินติดกำแพงเลยเนี่ย
ไม่จริงไม่มีใครเลย
อีบ้าเสียงแม่งอย่างร้อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีใครเลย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 
อันนั้นมีสมายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วย
อยู่ไหนวะ
ผมอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำไหนวะพี่เดินอยู่ติดกำแพงเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
เออขี้โม้
หมู หมูจริงๆ
หมายถึงใครเหรอ
โอ้ย
เราไม่มีใครตายไม่มีใครอะไรเลย
เออ
ไม่มีใครได้กระดาษเลยอ่ะ
5 นาที
โนคิวโนล็อก
เอ้ยติดต้นไม้
สมัยหาครบยัง
อันนั้น
กระดาษมันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยจะหนี
จะบอกเพจอยู่นี่เพจอยู่ไหน
กระดาษมันแบบเป็นกระดาษเป็นคนวาดอ่ะ
เอาเหรอพี่ไม่เห็นเลยนะ
หาดิ
เอาหาอยู่นี่ไงติดกำแพงอยู่เลยเนี่ย
เออ
กำแพงไหนอ่ะ
กำแพงไหนก็ไม่รู้
กำแพงสีน้ำเงินปะ
ไม่
มาโดนแน่
กำแพงสีเขียว
โอ้โห เรามากำแพงสีน้ำเงิน
เอาเหรอพี่อยู่กำแพงสีเขียวนะเนี่ย จริงๆ
ตรงข้ามกับกำแพงสีน้ำเงิน
พี่อยู่ตรงห้องน้ำจริงๆตอนเนี้ย
อะ
ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำ แคมซี่แคมสามอ่ะใกล้ๆตรงล็อกไอ้นั่นน่ะ
<laughs> อยู่ไหนอ่ะสแวกอย่าทิ้ง
ข้างๆถังอ่ะ
แบบ
พี่ไว้ตรงนี้คนเดียวทำไมพี่เดินแล้วมันไม่สุดสักทีวะ โอ้ยพี่ติดกิ่งไม้อีกแล้ว
ห้องน้ำข้างใน เป็นประตูเขียวปะ
ใช่ตรงนั้นแหละ
โดนโดนโดน
เอ้ย
ใช่ป่าวะ
ตกใจข้อความ <laughs> โอ้ยกระดาษมันคืออะไรวะไม่เห็นกระดาษสักอันเลย
ดูด ลองไปก่อน
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ถามอะไรอยู่
จะมาบอกอีกรอบว่าจะแจกแจกทำไม
พี่อยู่ตรงนี้แหละพี่รอแกอยู่ตรงเนี้ยอะมา จะมาก็มา
จะมาแจก
ไม่เคยแจก
โอ้โห โคตรไกล
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวไปหา
ไม่ต้องไม่เป็นไร
เฮ้ยรอตรงนั้นน่ะเดี๋ยวสัมผัสเดี๋ยวดูตอนหลอกมันจะตกใจขนาดไหน
อุ้ย เออมาเลยพี่ไม่กลัวหรอกเกมผีอะแนวนี้พี่ไม่กลัว
โห
จริง
โหโหจังเลย
ๆโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยสามารถเงยขึ้นได้นะคะเพิ่งรู้อะ
หากระดาษอะไรพี่
สามารถเงยขึ้นได้อะ
พี่จะแค่กี่นาทีเนี่ย
ตอนนี้7 นาทีแล้วค่ะ โอ้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าพี่จะแคสกี่นาทีอะดิ
เขียว นี่ปะเนี่ย
ตอนนี้พี่อยู่ในป่าลึกอันกว้างขวาง
ย้ายไปเร็วมากแทนที่จะเล่นด่านทองง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่เอาอ่ะมันหาพี่ง่ายไง พี่แต้มเห็นไม้ปะเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เออกล้องดำมืดไม่เห็นมีใครเลย
จริงดิ
ไม่ได้เถอะดูแค่ว่าเป็นหลองแค่นั้นแหละจำพื้นที่อยู่
<laughs> โอ้ยสแวักอยู่ไหนวะแก
อุ้ยเดินวัวหมดเลย
สลินเดอร์ทับบี้ไง
Slender Tubby คือเกมอะไรไม่รู้จัก
ผมรู้จักนะ
เอาเหรอ
เป็นเกมผีแนวหนึ่งที่น่ากลัวสุดๆ
นึกว่า Slender Tubby เป็นเกมอะอะไรอะ เกมที่เป็น
เป็นเกมแนวสไตล์น่ารักที่น่ากลัว
เออ
พี่
ฮะ
เนี่ย
ไหนเยอะ
ผมเจอถังอะไรไม่รู้เขียวๆกับขาวๆข้างบนเป็นถัง เหมือนบ้องข้าวหลาม
โอ้
ยังไม่มีใครตายสักคน
ย ตอนนี้อยู่ในป่าไม่รู้ว่า
เห็นได้ฟ้า
ไอ้บ้าเอ้ย
คนห่างจะสมาเป็นกิโลเลย
เหรอ
โอ้โหห่าง
ไม่อยู่
ด่านป่านี่
คน
ไหนวะ
เหมือนแบบด่าน
อยู่ในป่านี่ห่างกันเลยเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเลิกแมปยากเลยเอาแล้วเอาแล้ว
นี
เปลี่ยนแมป่ไหม
ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้
เปลี่ยนแมปไหม
เอาปะล่ะ เปลี่ยน
โอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยน
เกมไม่สมบูรณ์ด้วยมั้ง
ไปแหละแต่เล่นแมนออก
คอนเน็กใช่เลย
ผมเป็นคนสร้างนะ
<laughs> โอเคค่ะ
มาแล้วฮิวแมนวินมิสัน
ต่อไปพี่อาจจะได้เป็นคนดูกล้องก็ได้
เนี่ย ห้องผมเอ้ยของผมห้องผมชื่อ GG3
โอเคพี่จะได้ยินเสียงพี่แต้มกรีดทีนี้
ชื่อห้องชื่อห้อง
จิ
GG3 ครับ
โอเคครับไปแล้ว แมปอะไรเอ่ย
G
แมปอะไรเอ่ย
ใครเรียก
ตายแล้วตายแล้ว
มีตังอยู่10 ดอลซื้ออะไรดี
อ้อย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  พี่ได้เป็น โอ้ย
ชื่อห้องอะไร
พี่แต้มได้เป็นสเลนใช่ไหมสเลนเดอร์
เฮ้ยพี่สมัยสวัสดี พี่
ชื่อห้องอะไร
สมัยสวัสดี GG3
GG GG 3สวัสดีค่ะ
GG3
ส
พี่สมัยสวัสดี
วัสดีค่ะสวัสดี
เจอแล้วคนเพียบเลย
สวัสดีค่ะ
เข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่สมัย
เวลาส่องแล้ว
จ๋า
โอ้โหส่องอยู่
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ไปไหนตามผมมา
ตามทำไมอะ
ส่องอยู่โห
พี่แต้มเป็น Slender
ใครมาเลือกแม่วะ
ไปเก็บกระดาษดิ
ปะเนี่ย พี่แต้มเป็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสแวักรอพี่ก่อนสแวักพี่ดูก่อนเฮ้ยใคร
สมาแล้ว
อุ้ยไปอยู่หน้าเลย
เป็นผีวะ
เห็นสมากับสแวกแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสแวักอย่าทิ้งพี่
อุ้ยอุ้ย หมายหนีหนีหนีครับไม่ต้องตัวใครตัวมันดิ
เอาทำไมต้องตัวใครตัวมัน
ไม่เจอ Slender เลย เดี๋ยวหา Slender ให้ใจเย็น
มานี่มานี่ตามผมมาผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
พี่บังคับไม่ค่อยเป็นอ่ะสแวัก พี่งงอยู่
อยู่ไหนแล้วไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ พี
บนหรือ่ล่าง
คนนั้นเป็นผีไหมเหรอ
ไม่ใช่พี่แต้มเป็นผีอะ
ไปบนหรือล่างเนี่ยโอ้โหหลงเลย
พี่แต้มเป็นผีปะเนี่ย
ถ้ากดลูกตามันจะหลอกได้
พี่แต้มเป็นผีปะเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วสมาแล้ว เห็นสแวกแล้วสมาไปไหนวะไปไหนกันเนี่ย
ผี
พี่แต้มเป็นผีปะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วตามตาม
พี่แต้มเป็นอะไรอ่ะเป็นคนหรือเป็นผี
พี่แต้มเป็นผีมีเห็นพี่แต้มเขา
ผีอะไรเป็นไอ้นี่คนมอง
บอกว่าตามมาแต่ว่าไม่เห็นเจอตัวเลย
คนมอง
พี่แต้มเป็นคนมอง
คนมอง คนซ่อมคนซ่อม
ตัวอะไรวะเนี่ยอีบ้า
พอดี
เป็นคนด้วยกันตกใจหมด ทำไมพี่แต้มไม่ได้เป็นผีวะ
เป็นคนด้วยกันมันจะตกใจอะไรวะ
ตกใจอะไรใจเย็นดิ
สแวงไม่กับพี่ไม่ต้องไปเสียงอะไรมันมาแล้ว
ถุงกาวไหม มีใครเลยแถวนี้
โอ๊ยคอขาดอีบ้า ตกใจกัน
ตรงไหนก็ได้ยังไปว่างเลยอ่ะ ไม่อยากไปเก็บกระดาษแล้วเนี่ย
กระดาษปะตามมาตามพี่มาเชื่อใจพี่พี่พาไป
รวมกันตายไม่ต้องแยกกันเว้ยแยกกันแล้วไม่ต้องไปชนมัน
มาตามพี่มา ตามพี่มานะ
เห็นแล้ว
อยู่ที่สมาพาหลง
<laughs> แบบนี้พี่ชินโอ๊ยทางตันว่ะพี่ลืม อ้าวสแวักทิ้งพี่ทำไม
ชิ้นมาก
เจอแล้วเจอแล้วอยู่แคมป์10
สแวักทิ้งพี่ทำไม
โอ้ย
อีบ้าขาใครวะขาแกเหรอ
ไปไหนกันเนี่ย
อ่ะนำ
หาเราเนี่ยแหละ
แต่เนี่ยที่ปวดหัวตายเนี่ย
นี่ตามมา
<laughs> ตามมานี่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ทำอะไรกันเนี่ย
จอมมา
โอ้ยมัน control ยากจัง
โอ้ย Slenderman เราเล่น
อีบ้า
เราเล่นเราเล่น
<laughs> โอ้ยอยากให้พี่แต้มเป็นผีอ่ะ
กลัวอะไร
ทำไงดีวะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ให้เราสร้างไหมเราจะได้ให้พี่แต้มได้เล่นด้วย ให้พี่สร้างไหมเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไอ้พี่สมัยเก็บได้ว่ะกระดาษ
เออ
หนึ่งหน้าได้แล้วจ้า
พี่แต้มอยากเป็นผีหรือเปล่า
อะ
ตกใจแป๊บ
อะไร
อีก7หน้า
ตกใจอะไรอีก
ใจเย็นดิถุงกาวมีเยอะแยะ
<laughs> โอ้
ถุงกาว
ยว่าเอ้ย โซแวกรอพี่หน่อยโอเค
ตามมา
ไม่เจอ Slender เลย
ตาม Slender ไปไหนอะอ้าแก หนูนี่ไม่มาไม่ไหน
อ่ะพี่สมัยไปไหนเนี่ย
สแวกอยู่ไหน โอ้เป็นสุภาพบุรุษชิบหายห้องตันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตันไม่ตันนี่
อ่ะมาตามไป เอ้ยพี่กลัวมันมืด
ไกลกันนะดุ
โอ้ยท่ออะไรเนี่ยบางทาง
ตรงไปสมายตรงไปสมายตรงไป
โอเค
ซ้ายดิ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
อะไร
ไม่โดนหลอกเมื่อกี้
เมื่อกี้อยู่ไหน
อุ้ย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยว
สแวก
ตกใจเลยอะเมื่อกี้โดนปะ
ซ้าย
ไม่ได้ยินแต่เสียงอะไรไม่รู้แกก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 สแวกแกเดินไม่รอพี่เลยแกไปไหนวะ
โดนหลอกเลยตามมาเร็วมันจะตามมาอยู่ก็ได้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยชิบหายโดนหลอกแล้ว
เสียงอะไร พี่แต้มผีอยู่ไหน
ไม่เห็นมีไม่เจอ
ผีมัน
อ๋อเหรอ
ไม่
เฮ้ยสแวกอยู่ไหนเนี่ยโอเคไปไปไปลูกไป
ดี
เดี๋ยวพวกเธอเนี่ยเห็นเดินกันอยู่นั่นแหละ
แป๊บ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 นึง
โด
โอ้ย แป๊บนึงนะ
นหลอก
ไม่มีใครตายเอาแล้วออกไปแล้วหนึ่งลาย
โอ้ขอโทษ
Slender win Slender win
เหลือดออกเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรเนี่ย เอ้า พี่แต้มเป็นอะไรพี่แต้มเป็นผี
เออผีว่ะ
เฮ้ยสแวกอยู่ไหน
ลูดเอาไง
สแวกหลุดเหรอ โอ้ย พี่แต้มใจเย็นเราคุยกันได้ เราคุยกันได้นะ
ไม่รู้เดินมามั่วเดี๋ยวก็เจอเองอะ
โอ้ยโอ้ยคนนี้จะไม่ทิ้งอ้า โอ้ยหายหาย โอ้ยกลัวว่ะ โอ้คนนี้ก็รออยู่ดีเหมือนเดิมโอเคปะเรามาไปด้วยกันเถอะปะ ตึดึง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  ตึดึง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 ตึ
เอา อย่าให้เจอ
โอ้ยโอ้ยคนนี้เขาไม่รอเราเลยเรากลัวนะเนี่ย
เอาไว้
ตกกระจุย
พี่แกมันเล่นเดี๋ยวพี่แกจะใจจ่ออย่าสนใจพี่แกเลยแย่ออกมาจะดีสุดมั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
ทุย
เก็บกระดาษได้ยังไงเนี่ย
หน้ายาให้หนึ่งหน้าอีก7 แผ่น
เฮ้ยเฮ้ยพี่แต้มอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่ นอนอยู่
โอ้ย AFK แป๊บ
โอ้ยเมื่อกี้คุณตาให้ไปส่งขวด
หลอนแน่เป็นสเลนเดอร์นะ
พวกพี่เล่นกันแล้วโอ้ย
โทษ
พี่แต้มเป็นผีทีนี้
เอ้า เป็นไงเมื่อกี้เห็นพี่สมัยกรีด
อ๋อ
เมื่อกี้ไปส่งขวด
เอ้ย player player ไปไหน player player โอ้ยโอ้ยโอ้ย player player รอเราด้วย
จี 3
player รอเราด้วยขอบคุณนะ
ครับ
player ปาเรามาไปด้วยกันปาเราไปด้วยกัน
อะไรครับ เอาขวดหนึ่งไป
ขอบคุณนะขอบคุณนะ player นะขอบคุณนะ player หายไปไหนแล้ว player
เดี๋ยววางไว้ตรงนั้นเลย
โอ้ player ตกใจ player โอ้ อีบ้า
ผมมาแล้ว
พลังเยอะมากจริง
player player จ๋า รอเขาด้วย
Slender คนลำบากใช่ไหม
ลำบากอะไรไม่รู้
โอ้หาตัวยากเลย
นี่เข้ามาแล้วผมเป็น
เอ้ย เอ้ย
คนดูนะ
เรื่องยากเว้ย
พี่อัดอยู่ปะวะเอาอัดอยู่โอเค
เกมไหนว่า
โอ้ย
ว่าอยู่
คนนี้โคตรสุภาพบุรุษเลยอ่ะรอเราด้วย
ผมเป็นคนดูอ่ะผมเป็นคนดู
เออ
ระหว่างคนดูต้องพักเราต้องพักผ่อน พี่สมัย
จ๋า
ยืนได้สบายวัน
ผมเป็นคนดูอ่ะ
จ้าพี่เล่นกับคนที่เป็นหลอกพี่เมื่อกี้แหละ
ไหนเอ้า
ผี player เนี่ย อยู่ไหนล่ะ
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ไอ player คนนั้นแม่งหลอกคนเก่ง
player หลอนกว่าเราอีกเอาบอกเลย
เมื่อกี้เห็นพี่สมัยกรีดด้วยโดน
player
player คนนั้นหลอก
เออ
หลงแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
มา
กรีดซะดังเลย
เรามาไปด้วยกันเถอะ
หลงแล้วเนี่ย
ตอนนี้พี่
พี่สมัยไปห้องไฟฟ้าดิ
เสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้
เสียงผมเนี่ยแหละเปิด
ไม่ใช่มันเสียงแบบหลอนๆมาเหมือนตอนนั้นเลย อีบ้าเอ้ย
เหมือน Slenderman ตาม
เดินวนอยู่ 3-4 รอบแล้ว
โอ้ย พี่นี่
อ๋อยาดมก่อน
จิตใจฟุ้งซ่านหมดแล้ว <laughs> อย่าดมดมอย่าดมก่อน
อยู่ตรงไหนกัน
อ๋อสดชื่น
เหี้ยคอนเทนต์เพจถุย
เย้เก่งมากเลยครับ
ไปเก็บได้2 แผ่นแล้วนะ
พี่เก็บได้แผ่นหนึ่งเนี่ย
โอ้ยตรงไหนเนี่ยหลง ผมเป็นค่าย
เฮ้ย
ผมรอจังเลยผมโคตรรอเลยผมรอที่สุดเลย
เกมนี้ซื้อหมูด้วยไหมคะ
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
ที่เรา
ไม่เจอใคร
What the fuck What the fuck What the fuck <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไร
วิกล้องห้องนี้ดับ
มันเป็นอะไรอ่ะกล้องแคมตรงนี้มันดับใช่เมื่อกี้มันลาดพี่ละลายเลย พี่ไม่รู้ว่าพี่เป็นอะไรทำไมพี่แต้มต้องเงียบด้วยวะพี่แต้มอย่าเป็นคนอย่างนี้สิ
เอาโดนพี่แต้มโดนพี่แต้มหรอ พี่แต้ม
อ๋อแล้ว
พี่แต้มอย่างเงียบ
เขาบอกเล่นแบบเงียบๆ
เป็นผีก็ไม่ต้องเงียบก็ได้นะบางทีอ่ะ โอ้ย
รู้วิธีการเล่นเล่นยาก
พี่แต้มไม่ดีเหรอ
ใช่พี่แต้มเป็นผีมาตามเรามาเพเยอร์เพเยอร์เราเชื่อ
พูดเลยก็ได้
มันไม่ได้ทำไมสองคนตรงนั้นน่ะ
ว่าห้องนี้ไม่มีคน
ให้เดินได้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเดินไป
เพเยอร์ เพเยอร์มานี่ลูกเพเยอร์ตามเรามา เพเยอร์จ๋าอยู่ไหน เพเยอร์หาย เพเยอร์เพเยอร์หายไปไหนเพเยอร์
มาหาเลย
Where is
ต้องมาหาไม่
เฮ้ยนี่เจอ
player
ต้องมาหา
คนดูเอ้ยเจอวิสมัยอะ
เอ้ยสแวักเพเยอร์ไปไหน
เจอแล้ว เนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอ้ยพี่หลงกับเขาอ่ะพี่หลงกับเขาเอ้ยอยู่นี่ใช่ไหม
ผมหาทุกห้องแล้วอะ อ้าวชิบหายหลงแล้ว
โอเค ไม่หลงละเจอกันแล้ว
ไหนเฮ้ย
ผมเห็นผีด้วย
เจอละ เดินโคตรอื่นเลยพอใช้
ผี
skill เนี่ย
เอาพี่แต้มเป็นผีเหรอ
เออพี่แต้มเป็นผี
มองเห็นนี่สุดยอด โอ้โหเพื่อน
พี่แต้ม
ตายแน่
พี่แต้มต้องมาเป็นคนเว้ยพี่แต้มจะรู้เลยว่าเป็นผีเนี่ยโคตรทรมานเอ้ยเป็นคนนี่โคตรทรมานเลยโอ้ย
ใช่ใช่
แป๊บนึง รีมานาก่อนแป๊บนึงใจเย็นรีมานาก่อน
<laughs> นี่มันนะ มันนาหมดใช่ไหม
รีมานา
อย่า
รีมานาก่อน
อย่าเพิ่งกดหลอกเอ้ยอย่าเพิ่งกดหลอกดิเพราะว่าเรายังไม่เจอคนไงหรือเจอแล้ว
ถ้าเจอแล้วก็รีบกดรูปดวงตา
เออจะหลอกเรา
มันจะพุ่งอ่ะหน้า
เหมือนคนนี้เขา professional มากเลยอะ อ้าวออก
ชาโคตร professional เลยสมัย
หยุดเลย
เอ้ย
อุ้ยแบตผมหมดเดี๋ยวผมขอไปชาร์จก่อนนะ
ทำได้
จ้าจ้า
อือฮึเดี๋ยวเล่นกันตอนไหนแหละเดี๋ยวทักมา
จ้าจ้า โอ้ยพี่แต้มอยู่ไหนวะ
อะไร
เราเหลือกันแค่
มือจุงเบิ้
พี่แต้มกากว่ะ
ฮะ
เป็นผีโคตรกากเลย
อืม
เป็นผีเนี่ย เฮ้ยพี่แต้มอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย
อยู่ไหนไม่ได้อยู่
อุ้ยแล้วเมื่อกี้ทำไมประตูมันสั่นเองอะ
กดยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเจอคนแล้วพี่ก็ พี่แต้มใช่ไหมเนี่ยพี่แต้มแน่เลยพี่ว่าพี่แต้มแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม พี่แต้ม
ไม่ใช่
ไม่ต้องมาไม่ใช่เลยเมื่อกี้นี่พี่แน่เลย
ไม่อยู่ ไม่ใช่
<laughs> อย่ามาขำ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยสักนิดเดียว
เฮ้ยแบตหมด <laughs> โอ้ยพี่แต้มเหรอ
เรียบร้อยหนึ่ง
เล่นไม่
เรียบร้อยหนึ่ง
<laughs> อันนี้คือเล่นไม่เป็นนะคะ
ไปไหน player มานี่
อืม
player อย่าไปโอ้สบายไปก่อนช่างสบายก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวจบ part เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามี part 2ก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแจ้
player อยู่คนไหน อ๋อ โอ้แม่งรีมานาก่อนแป๊บนึงใจเย็น สบายสวัสดีสมายเป็นไงบ้างสมาย
ตกใจ
<laughs> โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
คนนั้นเขา professional อยู่แล้วแหละไม่ต้องไปกลัว